สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับแต่มาพ้อกันอีกแล้วครับมาเมื่อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะ สำหรับ มาพ้อกันเนื่องในอย่างมาเบิ่งเอา ลาวพัฒนานะครับของวันที่10 มีนาคม 2568นะครับลาวพัฒนาเมื่อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ มีคนอยากพ้ออาจารย์อยู่บ่เนาะ <laughs> คือผิดพลาดตั้ง2-3 งวดแล้วบัดเนี่ยฮะโอ้ยเนาะทีนี้กูอยากพ้ออาจารย์เนี่ยบ่เนาะพอมันเบื่อแล้วก็หายกันไปเลยติเขากดติดตามอาจารย์นี่แหละล่ะบอก3 งวดแล้วว่าเขาอยากเสียไม่ได้เลขดับปฏิบัติแล้วประมาณนี้ครับ อดทนหน่อยนะครับได้งวดนี้แหละงวดนี้แหละมือนี้แหละติดร่ำติดรวยนะครับเนาะ ถ้ามันไผบ่มั่นใจขยาด ก็คือ บ่กล้าอย่างสินะญาติมันเสียมันอย่างประมาณนี้ก็ให้พักก่อนเด้อครับเด้อให้ความมั่นใจถาเบิ่งรอบนี้อีกจากมือนึงก่อนเบิ่งรอบนี้อีกจากมือก่อนว่าสิมาบ่ประมาณนี้ถ้ามันบ่มาก็ตัดขาดกันไปเลยก็ได้เด้อ <laughs> จะว่าทิมกันเด้อครับเด้อ <laughs> ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ยังห่วงหาอาดอนให้กำลังใจกันอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เมื่อยนำลาวพัฒนาประมาณนี้ ครับอ่ะเอากลับมาเบิ่งซะมาเนี่ยว่าสิมักบ่มักกะนั่นเดี๋ยวเราเอาไปเทียบกับสำนักอื่นเบิ่งเด้อครับเด้อ เจ้าที่เขาดังๆอ่ะเขาที่เขาแม่นๆไปเทียบกับเขาเบิ่งถ้ามันตรงกันกับของเขาก็จะไปเอาถ้ามันบ่ตรงกับของเขาก็ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงหรือไม่ก็เอาของเขาไปก่อนประมาณนี้เราฟังรอบนี้ก่อนเนาะประมาณนั้นเฮ็ดจังซั่นเนาะครับเนาะ ก็ขออภัยทุกๆท่านหลายๆประมาณนี้ครับ บ่มี จักว่าสิเว้าอีหยังแล้วบ่เบิดความสิเว้ากันเถอะเนาะ <laughs> คลิปนี้อาจารย์สิบ่ปิดคอมเมนต์เด้อสิเปิดคอมเมนต์ไว้ให้สมาชิกระบายความในใจอยู่เด้อประมาณนี้แหละ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆครับ7 กับ 8นะครับวันที่10 มีนาคม 2568 7 กับ 8นะ1 8 1 2 3 4 5นะครับเนาะ7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 7 7 5 5 7 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 8 8 5 5 8นะครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินกับ1 2 3 4 5ได้เบิ่งระวังชุดวินนะครับเด้อชุดวินมันก็พอที่ได้กินได้อยากอยู่ดอก แต่ว่าเลขเด่นนี่โอ้ยเนาะตรงไหน เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับเบิ่งแย้งกันไปเด้อครับเด้อ <laughs> เบิ่งอีกรอบนึงนะครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆขอให้สมาชิกทุกท่านรวยลำๆเรื่อยๆจากทางอื่นก็ได้นะครับเด้อ ลูกเต้าส่งเงินมาให้ก็ได้เนาะด้วยทางคนก็ได้ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ ตามนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะ ครับ หรือว่าติดสวดมนต์ให้ มันบ่เข้าจากงวดเพราะงวดใดสวดมนต์มันก็จังเข้าเนี่ย สวดมนต์จากรอบนึงเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว จดไปก็แล้วกันนะครับได้จดไปได้อาจารย์ที่สวดมนต์ไปตามความเชื่อตามความศรัทธานี่แหละครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิราชโยวิราคนยังวิราหิงสาวิราสติวิราสาวิราอิติโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะตวะโหมวิราชโยวิราคนยังวิราหิงสาวิราสติวิราสาวิราอิติโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะตวะโหมวิราชโยวิราคนยังวิราหิงสาวิราสติวิราสาวิราอิติโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะตวะโหมสามรอบพอเนาะแถมอีกจากคาถาหนึ่งแล้วกันนะ สัพพสีวิสาจตินังทิปมันตาคตังวิยานาเสติสุสังโฆนังเสจปีปริสุยังเกตังเหสัพพตาสัพพราสัพพปัญญานังสัพพโสติปริตันตัมมนาเหสัพพสีวิสาจตินังทิปมันตาคตังวิยานาเสติสุสังโฆนังเสจปีปริสุยังเกตังเหสัพพตาสัพพราสัพพปัญญานังสัพพโสติปริตันตัมมนาเห สัพพสีวิสาจตินังทิปมันตาคตังวิยานาเสติสุสังโฆนังเสจปีปริสุยังเกตังเหสัพพตาสัพพราสัพพปัญญานังสัพพโสติปริตันตัมมนาเหสาธุสาธุขอให้มาเด้งเด้งเด้งเด้อขอให้สมาชิกทุกท่านลำลำเรื่อยๆเด้อครับเด้อถึงเลขถึงเด้อขอให้มาบุญมาลามนะครับเด้อ ตามนี้ก็แล้วกันเนาะ ฟังเบิ่งมันเนี่ย <laughs> มีความมั่นใจขึ้นเด้อ มีความมั่นใจขึ้นเด้อเพราะได้สวดมนต์ล่ะขอให้ทุกท่านเรื่อยๆนะครับเด้อ7 กับ 8มาไปเบิ่งดังแบบจุดวินมาเด้อครับสาธุสาธุ เรื่อยๆเรื่อยๆครับขอบคุณครับ